กลับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับหมวกกันน็อก Rider Helmet นะครับผมตัวนี้จะเป็นโมเดลรุ่น R1 นะครับผมที่จะมีเป็นมาตรฐานมอก.ครับผมแล้วก็น้ำหนัก เพียงแค่ 980 กรัมบวกลบประมาณ 1 กิโลนิดๆสเปคหมวกนะครับผมกระจกหน้าจะไม่มีแว่นดำด้านใน ช่องลมมีให้ 2 จุดด้านบนนะครับผมแล้วก็มีด้านหน้าอีก 1 จุด แล้วก็ตัวหมวกตัวนี้ตัวนวมด้านในสามารถถอดซักได้แล้วก็สายรัดคางที่ให้มาจะเป็นแบบกิ๊บล็อก แล้วก็ตัวนี้ไม่มีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธนะครับ อันนี้จะให้ดูลายชัดๆอันนี้เป็นสี ขาวดำนะครับ ย้ำนะครับตัวนี้เป็นหมวกทรงเล็กนะครับผมกรุณาเผื่อไซส์ด้วย ด้านหลังครับ อันนี้ด้านหน้า แล้วก็ด้านบน จะประมาณนี้ครับ